สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่อีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
อีกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงซ่อมของบริษัทบางนาแทรกเตอร์นะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะคะ การทำงานของพี่ๆทีมช่างนะคะ มาดูบรรยากาศการซ่อมบำรุงรถนะคะ
ใช่ ครับ
เอ่อ ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าทำการซื้อขายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ทำการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ซ่อมบำรุง เดี๋ยววันนี้เป็นอะไร
ครับผม เป็นคนหน้าตาดี ได้ปะมุม
ได้ได้เออเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ
ได้ได้ ใช่ครับผม
ที่กำลังรอคิว
ที่ ที่กำลังซ่อมอยู่
ก็นั่นแหละซ่อมเสร็จก็รอคิวจะส่งไง
อ๋อ ครับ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 
โอเค ฟังให้จบก่อนเซ
อ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอเค เดี๋ยวเราขอเป็นตากล้องเพราะว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้เราจะให้เธอเป็นเอ่อพิธีกรได้ไหม ได้ไหม อ่า สามขวดนะคะ ตอนเย็นได้แค่เราคนเดียวก็ไปแล้วสองขวด เธอก็เอาไปขวดหนึ่ง
สามขวดเด้อ
<laughs> เออ นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เอิร์ธไม่ต้องให้พี่โจนะคะ เริ่มได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เริ่มเลย
อย่าชูมากสามนิ้วอ่ะ ช่วงเนี้ยอย่าชูมาก
สี่ขวดครับสี่ขวด
<laughs>
เพิ่มไม่เด้อ ตามจริงนี่สามขวดครับ อันนี้ต้องสถานการณ์เปลี่ยนครับสี่ขวด นะครับ <coughs> ห่วยแฮมแฮมนะครับวันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ การซ่อมบำรุงต่างๆ ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ วันนี้
แล้วคือผูกขาคือครูเตยแท้ <laughs> ครูจะครูเตยปะ
วัยรุ่นนี่อาจารย์ผมวัยรุ่นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์ผมเองนะครับ ก็ทำเครื่องนะครับฟิตเครื่องต่างๆนะครับ ส่วนคันนี้
ส่วนท่านนี้นะคะ
นะครับ ครับคันนี้จะเป็น เอส เค เจ็ดสิบ นะครับ ก็รับหน้าที่โดยผู้เฒ่าผู้แก่
<laughs>
นะครับ ประจำทีมงาน
ปูโสม
นะครับ
เป็นปูโสม
อ้อมอ้อมมาทางนี้ครับ จะได้เห็นนะฮะ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เป็น เอส เค เจ็ดสิบ อันนี้จะเดินทางไปยัง
จังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปางนะครับ
หนูจำได้
นะครับ อันนี้ก็กำลังทำการตรวจเช็คต่างๆ พวกระบบระบบน้ำมันนะครับบูชลงสลักนะครับ ก็กำลังทำนะครับ นี่นะครับพี่น้อง
ราคาคันนี้ก็อยู่ประมาณล้านสามเนาะล้านสาม
ใช่ครับ แล้วก็เราจะอยากมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น
ตาเอ๋ บายบายหน่อยเอ๋เนาะ <laughs> อ่ะ
เราจะมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่า แคทนะครับ สามหนึ่งสอง ดีครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นทีมงานของพี่น้อยนะครับ รับหน้าที่ในการตรวจเช็คนะครับ นะครับ ตอนนี้
เบาได้เบานะ อย่าไปทำน้องเขา อย่าไปทำน้องเขานั่นน้องเรานะ
เฮ้ยดักแล้วมอนี่ เฮ้ยก็ตุดแล้วว่ะ นะครับก็จะรับหน้าที่โดยทีมงานช่างน้อยนะครับก็ทีมงานเขาก็จะมีอยู่สามคนนะครับ
เอาพี่น้อยหนีไปไหนละ
พี่น้อยไปไหนไม่รู้ ครับอันนี้เป็นสามหนึ่งสองดีครับนี่กำลังทำการเริ่มรื้อนะครับ
ค่ะ อันนี้จะจัดส่งไปไหนคะพี่โจ
<coughs> ตัวนี้เรายังไม่แน่ใจไปส่งไปไหนนะครับเดี๋ยว
ราคาราคาก็ได้บอกราคาเนี่ย
ตัวนี้อยู่ล้านแปดห้านะครับคันนี้ล้านแปดห้าตัวนี้เป็นอาร์พิเศษนะครับพี่น้องอันนี้เป็นอาร์พิเศษครับ
ค่ะ
เป็นอาร์พิเศษนะครับตัวนี้เป็นแคทกระบอกดำนะครับ ก็วันนี้เริ่มจะทำการรื้อนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการตกแต่งอุปกรณ์เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวให้ช่างเขารื้อลงก่อนครับแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับแคทสามหนึ่งสองดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่างครับ ช่างช่างช่างคิดว่าจะรื้อเสร็จวันไหนครับช่าง เอาวันประกอบก็ได้ช่างว่าจะประกอบเสร็จวันไหนพรุ่งนี้เสร็จเปล่าช่าง
สิ้นปีครับ
ฮะ อ๋ออ๋อสิ้นปีพอดีเลยโอ้ไก่แท้ วันนี้ วันนี้อยู่สองคนนะช่าง
สาม
สามแล้วอีกคนนึงไปไหนช่าง
แวบๆอยู่แถวนี้ครับ
อ่าแวบๆพี่น้อยสายแวบนะครับ แล้วเราก็อ๋อตัวนี้ อันนี้ลูกค้าเอามาทำเครื่องนะครับ แม่นบ่ โอ้ยมาแม่นได้นี่ อ๋อเครื่องคันนี้นะครับ นี่กำลังตรวจเช็คนะครับนี่กำลังเปลี่ยนซีลเขาบอกโอ้เปลี่ยนซีลเองเลย แน่นอนนะของแต่ แล้วอันนี้เราอันนี้ปล่อยให้ทีมช่างเขาทำงานไปนะครับ
ใช่เรามาดู เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า กันดีกว่านะคะ
นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้นะครับเราก็ได้ทำการซื้อขายลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเรามาดูขั้นตอนการตรวจเช็คกันดีกว่า <coughs> นะครับก็จะมีซีลกระบอกนะครับเดี๋ยวเราต้องล้างอ่าต้องเปลี่ยนซีลใหม่นะครับบูชสลักนะครับอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องอ่าทำความคว้านใหม่นะครับผม นะครับ นี่ครับระบบเก๋งนะครับต่างๆยกลง แล้วก็จะทำการล้างสะอาดนะครับขัดให้ใหม่ นะครับขัดใหม่หมดเลยนี่อันนี้กล่อง กล่องเครื่องครับอันนี้กล่อง ซี พี ยู แล้วก็ตัวดำๆนี้เป็นกล่องอ่า กล่องฟิวส์นะครับตัวนี้ระบบจะเหมือนกันกับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับก็จะแตกต่างกันอยู่ที่อ่าอ่า ประเทศที่ผลิตนะครับพูดกันง่ายๆ นะครับนี่เวลาเขาตรวจเช็ค ครับเวลาเขาตรวจเช็คนะครับเขาก็จะต้องรื้อออกมาแบบนี้นะครับนี่ให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในนะครับหรือว่าแผงต่างๆนะครับส่วนถ้าเครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์มีการรั่ว ครับตัวนี้โอลิงอ่าประเก็นก้นแทงรั่วนะครับเราก็ทำการถอดลงนะครับเพื่อจะทำการเปลี่ยนเห็นไหมครับนั่นเครื่องก็จะเป็นตัวนู้น นะครับก็คืออ่าประเก็นฝาไอประเก็นก้นแทงรั่วเห็นไหมครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนอ่าประเก็น ครับนี่ทีมพี่ช่างก็กำลังทำการเปลี่ยนประเก็นนะครับส่วนรั่วซึมต่างๆนะครับอันนี้ปั๊มมันก็ต้องยกลงนะครับเพราะว่าเราทำการรื้อ เครื่องลงนะครับ ก็ต้องอ่าถอดปั๊มออกไอ้ที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นช่องของหม้อน้ำหม้อน้ำนี่เราต้องถอดล้างอยู่แล้วนะครับหม้อน้ำอันนี้ก็จะเป็นช่องนี้เป็นของอินเตอร์ ฝั่งทางนี้ฝั่งนี้จะเป็นไฮดรอลิกนะครับฝั่งนี้เป็นอินเตอร์ตรงกลางจะเป็นหม้อน้ำนะครับอันนี้คือเราอยู่ในโหมดการตรวจเช็ค ระบบต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถังโซล่านะครับผม เอาเรามาดูที่ control กันดีกว่านะครับระบบ control นี่ก็ต้องทำการตรวจเช็คให้ใหม่ กรองนี้เปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้กรองแท้ได้พี่น้อง ครับเบิกมาจากอริยะนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนบอกพี่น้องๆไปแล้ว นะครับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอะไรอะไรอันไหนที่ว่ามีของแท้ระเบิดของแท้ครับไม่มีปัญหา นะครับ ก็จะเหลือระบบเฟรมนะครับ นะครับก็จะเหลือเฟรมตัวนี้นะครับก็ช่วงล่างนี้เราถอดไปแล้วนะครับผมนี่เรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เป็น อ่าร้อยยี่สิบรุ่นหก แซด อี นะครับอันนี้เป็นทีมงานของอาจารย์ชัยนะครับอันนี้ก็ประกอบถ้าใครนะครับได้ติดตามคลิปเราเมื่อวันก่อนครับก็ยังเห็นยังวางอยู่กับพื้นอยู่เลยนะครับวันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ตัวเฟรมนี่เสริมเรียบร้อยครับแล้วก็โซ่โซ่ที่กลับเรียบร้อยครับกับบูชต่างๆเรียบร้อยนะครับนี่มาดูนะครับพวก คานต่างๆเราก็ดัดเรียบร้อย ครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยไฮดรอลิกนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ถังโซล่านะครับ แล้วก็ส่วนระบบ อ่าสลัก ระบบบูชสลักนะครับก็ทำ นะครับนี่นี่นี่คือรอยคว้านนะครับ ที่วันก่อนที่เราเห็นว่าทีมช่างเขาคว้านก็คว้านจุดนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรอยคว้านนะครับ อันนี้ก็คว้านเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนสลักใหม่นะครับผม นี่เปลี่ยนสลักใหม่ท่านเรียบร้อย ส่วนซีลกระบอกนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยทั้งสี่กระบอกเลย นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหก แซด อี นะครับย้ำเป็นหก แซด อี คือไม่มีระบบไฟฟ้าครับผม นะครับเป็นระบบแมนนวลนะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันกับของพี่นางนะครับเป็นรุ่นเดียวกันของพี่นางสิริพรโอ้แอร์เย็นเธอ แอร์เย็นเธอ โอ้ แอร์เย็นครับนี่ แอร์เย็น แต่พอดีพี่ช่างเขา test แอร์ครับนี่โอ้เย็นวันวัน นะครับก็นี้ก็จะมีเป็นแค่กล่องแอร์นะครับส่วนระบบต่างๆจะไม่มีอ่าไฟฟ้าเลยนะครับคันเร่งก็เป็นคันเร่งมือนะครับผม อ่านี่พี่ช่างเขากำลัง ตรวจเช็คแล้วก็ประกอบโอ้ตูดตูดอยู่โน่นนะครับ
อยู่ไหนคะ นี่เหรอคะ
ตูดครับตูด รู้จักตูดไหมครับ
รู้จักค่ะ
ครับก็นี่ก็ต้องมาทำการตกแต่งให้ใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวต้องมาล้างสะอาด ตัวนี้เป็นตูดของคันอ่าร้อยยี่สิบรุ่นหก แซด อี นะครับนี่ นะครับก็อย่าลืม นะครับ ท่านที่ กำลังมองหานะครับ รถ
รถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่น โอ้ คือคือคือ เอาต่อต่อเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเดี๋ยวเขาจะมาถือกล่องเธอไปรถทุนนำเข้าไป
นะคะ ไม่หันกล้องมาใส่หน้าทั้งสองคนก็ได้
ไป ไปไปบอ
ไม่
ไป
<laughs> สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะนึกถึงเราสองคนนะคะนึกถึงบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะมาง่ายมากนะคะ <laughs> บริษัทของเรามาง่ายมากนะคะครั้งแรกท่านต้องพึ่ง จี พี เอส เท่านั้นนะคะ <laughs> ท่านถึงจะมาถูกนะคะเอ่อจับจุดพิกัดง่ายๆเลยนะคะมหาลัยมหัวเฉียวนะคะเอ่อบริษัทตั้งอยู่ที่ซอยพูนเจริญนะคะอยู่ห่างจากมหาลัยประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะเช่นเคยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ <laughs> นะคะอันนี้ก็เอ่อท่านใดนะคะที่ เอ่อสนใจนะคะรถขุดนำเข้าเอ่อไว้ใจบริษัทของเราได้เลยนะคะการซ่อมบำรุงทุกขั้นตอนนะคะท่านสามารถเข้ามาดูได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็วันนี้เราก็พาทุกท่านได้มาดูแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าร้านของเราเป็นระบบเงินสดหรือว่าผ่อนได้ไหมผ่อนได้นะคะดาวขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆแนะนำให้โทรกริ้งกลางมาคุยกันดีกว่านะคะ โอเค อะไร อะไร
อย่าไปพูด
อะไร ไม่เธอชอบถ่ายเราอ้วนเราจะต้องแบบหรือว่า <laughs> มันก็ไม่มีทางผอมแล้วแหละเนาะ อันนี้เราจะเดินไปไหนคะ เราจะเดินไปไหนอีกคะ นี่นะคะทุกคนใครว่างๆนะคะหรือท่านใดที่สนใจนะคะเข้ามาเลยนะคะบริษัทของเรายินดีต้อนรับนะคะโปรโมชั่นวันนี้นะคะซื้อรถวันนี้แถมฟรีเสื้อบางนาแทรคเตอร์ค่ะและน้ำดื่มนะคะ <laughs> หัวเดี๋ยว มีหลายท่านนะคะบอกว่าอยากได้เสื้อบางนาแทรคเตอร์นะคะง่ายๆค่ะง่ายๆเลยเพียงท่านมาซื้อรถกับเรานะคะเราแจกเสื้อไปเลยค่ะสิบตัวนะคะ
ครับ ครับผม
<laughs> ก็ตามนั้นแหละค่ะตามนั้นนะคะโอเค
ตามตามนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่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 มีโปรโปรแบบอื่นเหรอครับอาทิเช่น แถม อ่าไก่น้อยของขลังไก่น้อยสองตัวอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเออต้องรีบหามาเลี้ยงแล้วแหละเออรีบหามาเลี้ยง
ไก่เอออ๋อนี่หมาน้อยเรามีหลายตัว
<laughs> อุ้ยอันนั้นไม่ได้นั้นเพื่อนเราอันนั้นเพื่อนเรานะคะ
เหรอ
ก็เนี่ยค่ะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้ที่ไหนเลยนะคะหาได้ที่บางนาแทรคเตอร์เท่านั้นนะคะ <laughs> โอเค
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
ครับมีมีอะไรที่จะพาพี่มาไปเบิ่งบ่
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะ
อ้าวนั่น ใช่
เพราะว่าอย่าลืมนะคะ กดฝากกดติดตาม Facebook บางนาแทรคเตอร์นะคะ เอิร์ธบอกไว้ทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเวลามีสินค้าเข้ามาอัปเดต อุ้ย <laughs> ชอบแกล้งจังเลยอันนี้ก็นะคะ เวลามีสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ พี่โจจะอัปเดตทาง Facebook
ครับผม
บางนาแทรคเตอร์เป็นที่แรกนะคะแล้วเราถึงจะมาทำการรีวิวใน
ครับผม
YouTube นะคะ
ครับ
ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้าเราจะพามาดูบรรยากาศแบบนี้อีกนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาได้ทำงานกันนะคะโอเคค่ะ
ครับ ครับผม ครับเอาเอาเอาเลยบ่ล่าเลยบ่เนี่ย
ค่ะ วันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขอเหมือนรายงานเหมือนทำรายงานหน้าชั้น หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ
คือตัวละสวัสดีนะที่ละ
<laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ